อ่า เกม Future Fight นะครับ ของ Netmarble นี่เล่นทีไรนะฮะ ติดทุกที ติดตลอดนะฮะ ทุกคนจะต้องชอบแน่เลย เพราะว่า comic สนุกมาก ไปดูมา คือจะมีฮีโร่ของ Marvel ไม่ใช่เฉพาะ Civil War นะ มีแบบหลายตัวมากอะฮะ ทั้ง Guardian อะไรวะ Galaxy เออ อ่า การสับได้นะครับ ทีมฟาบาท ทีมฟาบาท มาดูกันหน้าตาของเกม เกมนี้ผมให้คะแนน เกือบสิบเลยอะเพราะว่าชอบมากนะครับ ดูกันก่อน ตอนแรกคือตัวเราเป็นส่วนตัวส่วนตัวเนี่ยชอบอยู่แล้วครับ เกมซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel เนี่ย เออ เรามาดูกันนะฮะ ตัวฮีโร่นี่คือผมผมเพิ่งสร้างใหม่นะครับ เล่นมา มี Iron Man ตัว สาม ดาวนี่คือเราอัปเกรดเป็น สาม ดาวนะสไปเดอร์แมนนี่ได้มาตอน สี่ ดาวแล้วก็เล่นเลยนะครับ มันก็จะมีนี่บอกนะครับ ทักษะคือ skill มี skill อะไรบ้างนะฮะ ตรงนี้ นี่ กดอัปเกรดใช้เงิน ห้าหมื่นนะครับ มันก็จะพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวของฮีโร่มันก็จะมีสายบอกครับ อย่างไอรอนแมนเนี่ยสาย Dex ฮะก็จะเป็นรูป ผมไม่รู้นะ ผมเดาคิดว่าเป็นเหมือนแล็กเออสาย Dex ก็จะเป็นอ่าใส่เป็นรูปมืออย่างนี้นะฮะ สาย AGI นะครับสายสายความเร็วก็จะเป็นตัวสีเขียวๆอย่างนี้แล้วนี่สาย Strength นะครับ สายทุบนะฮะ ทุบหน้ามันก็จะเป็นสีแดงเป็นหมัดอย่างนี้ อันนี้สาย Int นะครับโลกิอ่า นี่ก็จะเป็นสาย Int ฮะ สติปัญญาความสามารถก็จะเป็นพวกสติปัญญา skill แต่ละตัวก็จะแตกต่างกันครับ แล้วก็ช่วยทีมได้ดีมาก ตัวกัปตันตอนแรกผมเล่น ตัวกัปตันก็จะมีทักษะพวกช่วยเพื่อนนะฮะ เป็น active ก็ใช้สำหรับเนี่ยมันกดพอกดมันก็จะบอกว่าป้องกันเกี่ยวกับพวกพิษแล้วก็น้ำแข็ง อ่า แล้วก็จะมีป้องกันให้เพื่อนร่วมทีมอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะเป็นตัว support ทีมกัปตันนี่ status ต่อยแรงมาก แต่ว่าเราชอบฟาบาทเราเลยเล่น แล้ว Black Widow พวกนี้เป็นสาย AGI หมดเร็วมากครับ นี่นี่นี่เออ Falcon ตัวนี้ได้ดาวเดียวมาหมดเลย ทีนี้ไอไอตัวพวกชุดเนี่ยมันจะมีให้ซื้อครับ พวกแร่นี่ก็ไปทำการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดตัวของเนี่ยเพิ่มระดับใช่ไหมพอเพิ่มระดับเนี่ยมันต้องใช้แร่หินแห่งพลังงานเนี่ยฮะ ตัวเนี้ยมันต้องใช้ สามสิบ อัน แล้วก็ใช้เงินอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งมันก็จะได้ status เพิ่มตรงนี้นะ ซึ่งหินเนี่ยก็หาได้ตามด่าน เดี๋ยวเราจะดูว่าด่านมันอะไรยังไงนะครับ อ่า นี่คือชุดเกราะนะครับ อัปเกรดได้นะฮะ นี่ ก็อัปเกรดได้หมดทุกตัวนะครับ เพราะว่าเรามีนี่ฮะ หินเรามีต้องสองร้อยกว่านะหินนะครับ มันก็จะได้ตามด่านครับ หินตัวอัปเกรดชุดเกราะพวกนี้ คือเกมมันทำมาดีมากอ่ะ มันมันให้มันทำให้เราเล่นได้เรื่อยๆ เกม Netmarble นี่ดีมากนะครับทำให้เราเล่นได้เรื่อยๆทำให้เติมตังค์เสียเงินกูด้วยนะฮะ ถ้าเลื่อนขั้นนะฮะ ตัวมันก็จะเพิ่มดาวขึ้นมาครับ แต่เราต้องมีแร่นะครับ ข้อมูล biometric นะฮะ เนี่ยมันต้องมันต้องเล่นผ่านด่านเล่นอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะ ได้ได้ไอตัวนี้มานะครับ คือมันทำดีมากเกมฮะ ก็ไม่ใช่ว่าเราเล่นผ่านด่านอย่างเดียวนะครับ มันจะมีการประลองครับ ก็สู้กับคนอื่นได้ด้วย ซึ่งตรงนี้มันมันทำให้เราติดมากเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูในเรื่องของร้านค้ากัน ในในยูนิฟอร์มนะฮะ มันก็จะมี นี่ ยูนิฟอร์มให้เราเลือกครับ นี่มันก็จะมี status มันจะเพิ่มนะ อันนี้ Civil War กัปตันอเมริกา ชุดเดิมชุดชุดใหม่ก็จะเพิ่มเท่ากันนะครับ ซื้อเอาใช้ใช้เพชรซื้อซึ่งเพชรก็ต้องไปเติมตังค์ภารกิจสามารถกดเล่น auto ได้ครับ ซึ่งมันจะมันจะเล่นเองนะครับเนี่ยสมมุติว่าเราคลิกด่านมาใช่ไหมครับอ่ามันจะมีเนี่ยฮะมันจะมีเพชรตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะได้เพชร strength นะ ซึ่งเอาเพชร strength ไปอัพคุณสมบัติฮีโร่ที่เราเป็นตัว strength เองตัวเนี้ยฮะแล้วเวลาเราเลือกหัวหน้าทีมแบบเล่นตัวแรกแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เออเอาฟาบาทมาเล่นเลย อ่านี่ Star Lord ใช่ป่าวะไอพวกตัวนี้ก็จะเสริมทัพเราเรื่อยๆนะครับ กระตุกนะเพราะว่าผมอัดวิดีโอหน้าจอแบบชัดมาก ปกติมันลื่นนะไปอัดวิดีโอแบบคุณสมบัติสูงมาก ก็จะมี skill ให้กดใช้ครับฟุบ ในตัวของสไปเดอร์แมนครับ เป็นตัวสาย AGI ที่มี skill เคลียร์แบบ เคลียร์ดีมากอะแล้วมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยแบบพลังโจมตีมันไม่ค่อยตายด้วย เพราะว่ามันโหนอะ มันหนีได้สบายครับ เนี่ยไอรอนไอรอนแมนเป็นตัวแบบตัวที่เคลียร์ creep ดีมากครับ แต่สไปเดอร์แมนเนี่ยสู้กับตัวบอสอะเจ๋ง เพราะมันมีคุม อ๋อนี่กระตุก ต่อยมึงต่อยมึงดี ต่อยต่อย เร็วมากครับ เร็วแล้วเจ๋งด้วย ป่าหลอกได้มามันระดับสี่แล้วไงมันเลยไปประลองเจอเลเวลหกสิบนี่โหชัด แอคแอคนี่มันมีท่านี้ครับ นี่ใส่ใยแล้วตีฟรีอ่ะโอ้โหโคตรโคตรขี้โกงอ่ะ ได้เงินมาพันหนึ่ง เนี่ยมันก็ได้เกาะได้อะไรมานะฮะนี่กล่องส่วนประกอบวัตถุดิบอะไรพวกเนี้ย พอกัปตัน กัปตันมาแทนฟาบาทถ้าเป็นภารกิจที่เราเล่นผ่านมาแล้วครับมันจะสามารถเล่นอัตโนมัติเพื่อเก็บเลเวลตัวฮีโร่ที่เราได้มาใหม่นะแต่ถ้าเป็นแบบด่านใหม่อะ มันต้องมันมันต้องเล่นมันต้องเล่นเองนะครับอ่าเริ่มต่อสู้ไอ้พวกฮีโร่ตรงนี้คือมีสิทธิ์จะมาช่วยเราเนาะในการเล่นนี่คือมาเอาหินเอ็นระดับความเร็วเพื่อไปอัพเกมนี้เป็นเกมที่สนุกอะเน็ต Marvel เล่นแล้วติดจริงๆนะเกมคนแบบเล่นเกมนี้เยอะครับแล้วก็อัปเกรดไปไกลผมก็เพิ่งจะมาเล่นเนาะก็เห็นว่ามันสนุกดีก็เลยเอามาเล่นให้ดูกันว่ามันยังไงกัปตันนี่ยังหนึ่งดาวอยู่เลย เกียร์ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นตัวเสริมนี่น่าจะดีเพราะมันมี skill ช่วยเพื่อนเยอะ เอฟเฟกต์ให้ เอฟเฟกต์มันไม่ได้แบบหรูหรามากครับแต่ว่าเขาทำมาพอดีอะดูไกลๆมัน ไม่ ไม่ห่วยอะเออให้สิบเต็มเลยอะ ไอ้ตรงม่วงๆนี่เป็นเป็น skill ไอ้นี่นะ skill ของหน่วยชิล ถ้าไม่ตายนั่นเองนะครับซึ่ง สองนาทีกว่าจะนี่ ไอรอนแมนครับอ๋อ บีม ไม่ยี่ยิงหน้ามึง ไอรอนแมนมี skill stun อยู่นะ นี่ทุ่มโลทุ่มโล่สาย เจอสไปเดอร์แมน เรียบร้อย ดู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 คนมาประลองด้วย เอ้ย เอาฟาบาทมา นี่อันดับหนึ่ง โอ้โหดูเลเวลหกสิบห้าสิบแปดห้าสิบแปด สายสายสายสเต็งอะสายซัดเลย ดูฮีโร่เรากัน เอาฟาบาทมาสไปเดอร์แมนมา ประลองครับประลอง อ่าเดี๋ยวสู้กับเลเวลหกสิบดู <laughs> มึงเจอกูแน่ ดูดูดูเดี๋ยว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 หุ้มนี่ก่อนเลย ตายโดนทีเดียวยัดเข้ ไอรอนแมนจะโอ้ทีเดียวฟาบาสกูหน้าหน่อยนี่ไอ้ไอ้ เจอฮักบัตเตอร์ทุบคนละทีตายนะครับออกดีครับรออะไรเขิน ประลองใหม่มันยอมแพ้มึงง่ายๆหรอก มันจะประลองได้สิบครั้งนะครับต่อวัน หาคู่ต่อสู้สิโอ้ยเร็ว สามสิบกว่าค้นหาใหม่ สู้ไม่ไหวอ่ะดูแต่ละตัวดิ เออนี่พออันนี้พอสู้ได้นะครับอ๋อซัดดิลกล้ออะไรอ่ะคือตอนเล่นผ่านด่านไม่ค่อยได้ใช้ทักษะหรอกแต่พอมาเล่นแบบนี้มันต้องใช้แบบทักษะสูงอ่ะดูดูดู วิ่งเข้ามาก่อนเลยยิงใยก่อนเลยกู นี่นี่กูตีฟรี กูตีฟรี โอ้ยตัวนี้แม่งสู้ยากมากโคตรเก่ง ฟาบาท กู้หน้าหน่อย โอ้ตัวเดียวก็จะตายฮะสู้ไม่ได้ครับโอ้โห สู้ยากอ่ะ โอ้โหระดับมันเยอะมากอ่ะ นี่ไงกูขอ ฆ่าได้ตัวหนึ่งพอ โอ้ยแต่ละตัวแม่งดาวเยอะมาก โอ้ยหลบก่อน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  ว่ามันทำไมเล่นอัตโนมัติแพ้ดิ ไอรอนแมนกูสู้ได้ไหม โอ้ โอ้ แพ้ครับ ระดับเขาเยอะกว่าเยอะเลยอ่ะเออสู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวลองลองลองอีกมันจะมีตัวอ่อนอยู่ฆ่าตัวอ่อนโชว์กัน ฟาบานี่ดาวเดียวเองอะเอ้ยนี่พอสู้ได้เอ้ยเมื่อกี้กี่ระดับวะเนี่ยไม่ได้ดูเดี๋ยววิ่งหนีก่อนเลยโอ้ยดาวเยอะมาก โอ้ย นี่ไง นี่ตีฟรีกูตีฟรี นี่ตอนโหนเนี่ยเขาทำอะไรเราไม่ได้โอ้ critical ด้วย นี่กูตีฟรีตีฟรีตีฟรีเป็นไงสไปเดอร์แมนขี้โกง ทำไมยิงอะไรยิงอะไรน้องเจอต่อย ดูในหนังนี่ก็จะรู้นะครับว่าสไปเดอร์แมนโหดมาก เอาไอรอนแมนมาเร็ว ไอรอนแมนนี่สู้ทางไกลได้ครับบินไปเงี้ย มันมันขี้โกงนั่นแหละ อืม อย่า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 ตัดผม ฟาบาทฟาบาทฟาบาท นี่กูด้าเป็นไงเรามึง นี่ ฟาบาท อ่ะเอาละครับก็นะฮะเกมนี้ก็ชอบมากครับผมไม่เคยติดเกมอะไรเลยเนี่ย Marvel มาทีไรติดทุกทีนะครับเอาเป็นว่านะครับลองไปเล่นดูก็รีวิวประมาณเนี้ยเออ Future Fight นะครับของ Marvel มีฮีโร่มีการแต่งตัวอัปเดต skill ผมให้คะแนนเต็มสิบเลยนะครับผมให้คะแนนเต็มสิบเลยนะครับไม่ใช่ทีมกัปตันนะฮะแต่ซื้อเสื้อมาพอดีโอเควันนี้ไปละสวัสดีครับ